สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งกับเมนูสเต็กปลาแซลมอนนะคะ ได้มาจากบิ๊กซีในราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเองนะคะก่อนอื่นนะคะย่างแซลมอนบนกระทะก่อนนะคะทาด้วยเนยระหว่างย่างแซลมอนสิบนาทีนะก็ปล่อยเต่าเดินเล่นนะคะ ตัวนี้นางชื่อหมอนทองนะคะตัวนี้แหละค่ะที่เราบอกไปในคลิปก่อนหน้าว่ามันชอบมาแอบขโมยกินสตรอเบอรี่เรานะคะ ไม่เชื่อดูมันมีหลักฐานนะจ๊ะมันกินสตรอเบอรี่เราจะหมดสวนแล้วถ้าไม่มาเก็บกินเองนะคะ พ่อมันก็เก็บไปให้กินนะคะ เพราะว่ารู้ว่าลูกสาวนางชอบ นี่เป็นเต่าของสามีนางรักของนางมาก น้องหมอนทองนะคะ น่ารักแสนรู้เหมือนหมาเลย ก่อนอื่นนะคะ ก็ไปเก็บผักกันดีกว่านะคะ ที่แปลงผักหน้าบ้าน แปลงผักแปลงเดิมเลย บางทีก็สงสารน้องนะคะ ไม่ทันโตก็เก็บทุกวันเลย เก็บอยู่นั่นแหละ กินอยู่นั่นแหละ ต้นนี้เนาะได้มาต้นละสองบาทเองก็มาเลี้ยงทุกวันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน มันก็ดีกว่าสุขภาพอะ แล้วก็ปลอดภัยมาก ไม่ได้ใส่สารใส่ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรเลย เก็บเสร็จก็แค่ล้างน้ำสองน้ำก็โอเคแล้ว แค่ให้ดินมันหลุดออกไปเท่านั้นเอง ผักกรอบๆต้องคู่กับสลัด เห็นไหมบอกว่าง่ายจริงๆ เสร็จแหละ พอย่างปลาสุกสิบนาทีนะคะ ก็เอามาวางไว้บนสลัด ท็อปปิ้งด้วยน้ำสลัดเพียวฟู้ดแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใช้หญ้าหวานแทนสารให้ความหวาน แล้วก็ top บนสุดด้วยไข่กุ้ง เพิ่มความกรุบกรอบตุบตับในปาก เพิ่ม texture เข้าไปนะคะ แค่นี้ก็จะเมนูง่ายๆที่สุดหรูแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มาด้วยคอนเซปต์ไม่หมื่นแคลเหมือนคลิปก่อนๆแล้ว ก่อนๆคือหมื่นแคลนะคะ หมื่นแคลจริงๆ อันนี้คือเมนูสุขภาพ สุขภาพจริงๆนะคะ นานๆกินสุขภาพ เลิศ